เอาอีกแล้วครับพี่น้องตัวนี้ลากมาอยู่กลางกันแท้ครับ บุยตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ ถือสองเลยนี่พี่น้อง เบิ่งเด้อครับผม เห็นไหมครับตัวใหญ่มันสิมากินตัวน้อยครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุขูสุขคนครับผม มื้อนี้ครับผมทิดไก่ครับผม ช่องอีสานทุ่งกุลาครับพี่น้อง มื้อนี้ครับสิพาพี่น้องครับผมมายามเบ็ดกบครับ หลังจากที่เฮาได้ใส่ไว้นะครับผมมากับใบบ่อสอนแล้วครับ ผมกำลังเตรียมตัวอยู่ครับผม กำลังใส่รองเท้าบูทอยู่ครับ นี่มันเงี้ยครับพี่น้อง โอ้ คักเลยพี่น้องไต่หยาบๆอยู่ครับ ไปเดี๋ยว ไปยามมึงครับพี่น้องว่าสิถือว่าถือครับผม นี่นะครับใส่ไว้อยู่ใกล้ๆนี่นะครับ โอ้ห้อยมันมากินอยู่ครับพี่น้อง อีกเดียนขาดครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเงี้ยไหมกันครับผม นี่ครับมันกิน มันจะหมดแดงครับเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนเงี้ยเข้ากันครับ ใส่เงี้ยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ลุ้นกันเรื่อยๆครับผม เงี้ยพันหลอนครับ แสดงว่ามันพันเดี๋ยวไม่กินครับพี่น้อง หมดแดงเจาะเงี้ย อืมหลังนี่หลอนครับ เดี๋ยวใส่เงี้ยไหมกันพี่น้อง อืมห้อยโกนไม่กินอยู่ครับ ถือว่าสัน ฮะ รุดวะ มันกินบ้านไหนอันนี้ เปลี่ยนเงียไหมกันครับพี่น้อง ใหญ่ไม่กันครับพี่น้อง ติดตามกันเรื่อยๆนะครับผม สิได้ป่ะครับ เอาเดี๋ยวพี่น้อง ถือยังน้อย กบหน่อยครับนี่ครับ พี่น้อง ถือแล้วครับผม ตัวเป็นไงบ้านไหนครับ พ่องามเลยแหละครับ ขออนุญาตปลดเด้อครับผม นี่มูนี่บ่ถือครับพี่น้อง มาลุ้นกันต่อเด้อครับผม สิได้เอียกแต้มบ่พี่น้อง อืม ถืออีกแล้วครับ ว่ามันกบมันโตบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่ครับ ถือแล้วครับ แต้มที่สองครับพี่น้อง เอาขออนุญาตปลดเจ้าบาทกันครับ จ้ะ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ปลดเรียบร้อยครับ ห้อยกบมันมากินอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ากสิโตบ่ใหญ่ดอกครับ อืม อืมเบ็ดอันนี้คือเป็นจังซี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ มีเบ็ดหมูบลงในผลพี่น้องเอ้ย คักบ่บัดนี้เอาลุ้นกันเบิ่งครับถือหยังครับผม อืม คือบ่มีแนวตีงพี่น้อง คือมิดแท้ เอ้า กบหลุดบ่นี่แม่ บ่มีแนวถือครับ โอ้ยห้อยมันหลุดครับพี่น้องน่าเสียดายครับผม เอาเดี๋ยวมันสิมากินไหมนะครับ โอ้น่าเสียดายพี่น้องเอา เอาเสียบไว้นี่ก่อนกลับมาให้ใส่เงี้ยครับ โอ้น่าเสียดายครับพี่น้อง นี่ครับถืออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับตัวไม่ใหญ่ครับนี่ พองามเลยนะครับ นี่ครับผม แต้มที่สามครับ ถือว่ามันอยู่เอาขออนุญาตปลดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่ออีกครับพี่น้อง สามแต้มก็ ถือว่าหมานอยู่นะครับ อืมโอ้ห้อยมันหลากมันกินอยู่กลางกันแจ้พี่พี่น้อง เนาะเบิดแล้วครับสุดขั้นแล้วครับขั้นนี้ เดี๋ยวสิพาไปยามอีกขั้นหนึ่งครับ จนได้ก็ติดตามชมกันเรื่อยๆครับผม นี่ครับอีกขั้นหนึ่งครับผมพี่น้อง ใส่ไว้อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปยามนะครับผม สิมานมาครับขั้น ยังบ่ถือนะครับซองหลัง โอ้ยบ่สอนโนดหมานบ่น้อเนาะ เห็นแต่ย่างไฟแบบว่าอยู่พี่น้อง นั่นนั่นนั่นพี่น้องมาแล้วมาแล้ว นี่ครับถือแล้วครับผม โอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้โอ้ โอ้บักเอียบเลยครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับสุดยอดเลยครับผมพี่น้อง ตัวใหญ่ครับตัวนี้ หมานแล้วหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว โบ้ย บักเอียบยังไงเลยครับตัวนี้ เอา ขออนุญาตปลดเอาก่อนนะครับพี่น้อง ปลดเรียบร้อยครับพี่น้อง ตุนกันต่อครับ ถือว่าหมานอยู่แล้วครับผม มันก็ถือตัวใหญ่ครับ สองหลังนี้พอถือครับ โอ้มันแดงจอยขี่กระเดียนพี่น้อง หลังนี้คือเป็นจังสี่ครับพี่น้อง ถือว่าน้อครับ นี่ครับถืออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มันหลากไปอยู่ในไหหน้าครับผมหมานแล้วครับ ตัวงามๆครับพี่น้อง โอ้อยู่ทางเทิงนี่แสดงว่า ตัวใหญ่อยู่ครับ นะปลดเรียบร้อยไปรุ่นกันต่ออีกครับ โอ้ อยู่ไห้นี่มีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องถือให้ ไห้นี่ตัวใหญ่สองตัวแล้วครับ บ่ถือครับอยู่นี่ พ่อได้ป่นได้เกี่ยวอยู่หรอครับพี่น้อง อืม เอาอีกแล้วครับพี่น้องตัวนี้ลากมาอยู่กลางกันแท้ครับ บุ้ยตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ ถือสองเลยนี่พี่น้อง เบิ่งเด้อครับผม เห็นไหมครับตัวใหญ่มันสิมากินตัวน้อยครับ เป็นไดพี่น้องหมานบ่ครับ หลังเดียวถือสองตัวครับผม บุ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง นี่ครับ <laughs> บักเอียบไงครับนี่ มันสิมากินตัวน้อยนี่ครับที่แรกตัวน้อยถือก้อนครับนี่ เอาขออนุญาตปลดเอากันครับพี่น้อง ไป ติดตามกันเบื้องดีครับพี่น้องโอ้หมานแล้วล่ะครับ หลังเดียวถือสองตัวครับพี่น้อง นี่นี่ครับบ่ถือครับผม สุดแล้วครับนี่ครับห้อย เอาไปเขาไม้ไปครับผม ได้อีกอยู่สองสามหลังอยู่ข้างถนนครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับผมถือบ่ถือนะครับ สิเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่อีกอยู่ หลังสองหลังนี่แหละครับ กบหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวพ่อมงามเลยพี่น้อง ปนพอดีๆนี่นะ ขออนุญาตปลดออกจากข้าวกันครับผม ตัวเป็นไงครับ สู่ทั้งเทิงบ่ได้ครับมูผมพยายามมาว่าหันนี่โอ้ตัวใหญ่ครับอยู่หัน เดี๋ยวใส่ถุงจังบาทนั้นพี่น้อง เดี๋ยวกลับมาเครื่องสีเสียบเนี่ยครับ ดูบ่ถือครับผม ฮึฮึ โอ้มีตะกบหน่อยครับพี่น้องนี่ถืออีกแล้วครับนี่ เอา เอาไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวสิปลดเอา นี่ก็อีกลังนึงครับนี่ โอ้มันหลาก ไอ้นี่ไม่กินอยู่นี่ครับ โอ้มันสิปลดเอาแล้วครับอัน หลังเงินถ่ายเบ้าสวนเราขึ้นมาก่อนพี่น้อง เราพยายามอยู่ครับจากเราสิมันมามันบุครับ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับผมผม ทิดไก่ครับผมช่องอีสานทุ่งกุลานะครับผม ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อครับผมกดซับตะไคร้นะครับผม พ่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อต่อไปครับ มื้ออื่นเช้าครับจังทำมาลุ้นกันอีกเบิ่งครับผมว่าสิถือบ่ถือนะครับสำหรับวันนี้ครับผม ผมทิดไก่ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ